คุณผู้ชมคะไปดูโครงการสุดหรูที่กำลังจะเกิดขึ้นที่หาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ตของทาง PROUD Real Estate ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะได้ทำเป็น Branded Residences แห่งที่ สอง ของไทยไปดูกันว่าหรูขนาดไหนค่ะ
พราว เรียลเอสเตท เปิดตัวโครงการ The Residence at InterContinental Phuket Resort โครงการอสังหาริมทรัพย์สุดหรูมูลค่าการลงทุนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท พร้อมนำเสนอแนวคิดการอยู่อาศัยแบบใหม่ ภายใต้แนวคิด Live Beyond Boundary in Paradise ตั้งอยู่บริเวณหาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ต
ก็โครงการ The Residences at Intercontinental Phuket Resort นะคะถือว่าเป็นโครงการแรกของบริษัท PROUD Real Estate ในการที่บุกตลาดภูเก็ตทำเลที่ตั้งที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดของเมืองภูเก็ตบนหาดกำมะลา อันที่สองก็คือการที่มาพร้อมกับบริการระดับโลกนะคะจากแบรนด์โรงแรมระดับโลกอย่าง Intercontinental อันที่สามเองเนี่ยค่ะการบริการที่จะได้รับรวมไปถึง service ต่างๆ ที่เรามีให้กับลูกบ้านเนี่ยได้รับมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพได้รับรางวัล Michelin Two Key มาเรียบร้อยแล้วนะคะตลอดอายุนะคะการที่เป็น InterContinental Residences เนี่ยค่ะทางลูกบ้านเนี่ยสามารถเดินไปใช้ Facility ของโรงแรมหลาย ๆ แห่งได้ รวมไปถึงสำคัญที่สุดก็คือหน้าหาด ลูกค้าเนี่ยสามารถเดินไปใช้ตั้งแต่ตัว Beach Pool ใช้ชายหาดของโรงแรมเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้แตกต่างจากโครงการ Branded Residence อื่น ๆ ในภูเก็ตนะคะก็คือประสบการณ์ของทาง PROUD Real Estate ทางทีมผู้บริหารเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำโรงแรม ห้า ดาว หรือว่า Hospitality มายาวนานกว่า สิบห้า ปีค่ะค่ะ
โครงการนี้โดดเด่นด้วยการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Far East Paradise ซึ่งถ่ายทอดความงดงามดั่งสวรรค์ที่เชื่อมโยงเรื่องราวอันเป็นหนึ่งเดียว จากโรงแรมสู่โครงการที่พักอาศัยแห่งใหม่ ทุกองค์ประกอบได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีและการพักผ่อนขั้นสูงสุด